มามื้อนี้ก็มาพบพ่ออยู่ป่าเนาะ พากันมาถ่ายคลิปอยู่ป่ามื้อนี้พาน้องดอกคูณมาขุดจิโร่เนาะ ขุดจิโร่หาหน่อไม้ มื้อนี้ก็ มานำกันอยู่สองคนเนาะ พากันพากันเข้ามา ฮ้อนแห้งพี่น้องลมกับบ่มีเขาในป่า นี่ถึงแล้ว ตื้นๆหนึ่งเดียวดอก
เอายังมาถึง
นี่ควายนี่ ที่ดอกกับตัวบริใหญ่เนาะตัวน้อยๆนี่ ซื้อของมาพร้อม
ของเฮานี่คือสิโตใหญ่
โอ้ยท้องห้องหิวเข่าวเลย บ่ได้ที่หล่อแล้ว นี่คุยนี่ กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวรวงคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้ก็มาพบพ่ออยู่ป่าเนาะ พากันมาถ่ายคลิปอยู่ป่ามื้อนี้พาน้องดอกคูณมาขุดจิโร่เนาะ ขุดจิโร่หาหน่อไม้ มื้อนี้ก็ มานำกันอยู่สองคนเนาะ พากันพากันเข้ามา ฮ้อนแห้งพี่น้องลมกับบ่มีเขาในป่า นี่ถึงแล้ว ตื้นๆหนึ่งเดียวดอก
เอายังมาถึง
นี่ควายนี่ ที่ดอกกับตัวบริใหญ่เนาะตัวน้อยๆนี่ ซื้อของมาพร้อม
ของเฮานี่คือสิโตใหญ่ยังบ่ถึง
ตัวน้อยคือกัน ถามเอื้อยเอื้อยคุดแล้วแถม บูว่ามันแม่นหูที่หล่อบ่ตัวคุดเบิ่ง ทางไม้ก็หลายหลายอยู่ในป่า อย่าจกเด้อยันอันนั้นเด้อ ยันขี้เข็บ
บอกซาโพดจบแล้ว นะ หากไม้มันสิเสียหากไม้
เลยก็บอกเจ้าที่ซื้อเอื้อยกระจกคือกัน
เสียมกระซับหากไม้จัง
นะ ฮ้อนแท้ ยุงกับพ่อยุง เดี๋ยวเช้าบอกพากันมาสวยแล้วจังพากันออกมา หาก็ได้ที่หล่อตัวเดียวนี่ เสียอีกแล้ว มื่อนั้นเห็นขี้เข็บตัวบักใหญ่หนึ่งมื่อน่ะ มันแม่นอยู่บ่เลยหูจิหรอนี่ เออแม่นเสย เกือบซับเพิ่น
โอ้ย
ได้แล้วตัวที่สอง อ้อน
ของเฮานี่ยังบ่ถึงเลย
บ่ฮู้ว่าสิขุดได้จักโต ยังบ่ได้ซ่อนกันมัน นี่ควายนี่ โอ้ย คิดว่างู กำลังว่าสิโปบ
อันนี้ ยังบ่ถึงแดดเลย
เห็นหูอยู่บ่ ไปแบบไหนได้บัด ไปแบบไหน
ของเฮานี่ก็จักไปมาได้
คือเขาห่างไม้ใหญ่แท้ โอ้ยควายหมดลีนจ้า ควายหมดลีน
โอ้ยยุงกัดหลัง
สบายดีดอกคูณ
สบายดีทั้งแล้ว
เป็นเลย
อืม
โอ้ยเออขุดเพิ่นนี่ตัวนี้แหละ
เอ๊ะ โอ้ยของเฮาปลูกปลูก
ปุ่งมันเลย
นี่เอาเดียว
นี่นี่จะเห็นมาคอยนี่ ขุดเลย หักตีนดีดมัน
คือเขาได้ตัวใหญ่
มันไปเลยบ่สัน ขุดมือน่ะเอื้อขุดมัน ตอนนี้ก็สามคุยอยู่ใกล้กันเนาะ หาก็ได้ผลละสองโต เบิ่งว่าเมื่อหอดเฮือน สิพากันได้จากโต สองไก่น้อง สอดธรรมจักรของ
ไม่อยากกินข้าวไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยท้องห้องโจกโจก
ถ้าจะเห็นมันจะสูด แต่ตัวแม่อีกแล้ว มันตื่นแบบนี้คุดกับพ่อคุดเยอะ
ครับ เจ้าแม่ช่วยด้วย คอขาด เต็มตาเขา
ขอตาจะว่า
ขี่ออกเลย
ส่องมึงดูทางหลังแม่นี่อยู่ปะจ๊ะ
ขี่ออกเลย
เออ โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ ฉันออกเขากระซับเพิ่นได้ มีแต่นี่ แต่ตัวแม่อีกละคน แถวหน้าพอเฒ่าเฮืองหูเจ้าว่าลาย บอนเอ้ยพูดกับแม่แต่ปีกาย
นะ
อยู่ในหัวเนาะข่อย มันก็สิเห็ดข่อยบ่ใหญ่เนาะเห็ดเป็นแถวขึ้นมาพอให้เรารู้ว่าข่อยจิโร่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยามฝนแน่ ทรงอยู่ทรงสิบ่ได้เอ้ยเบิ่งคนก็ บ่เห็นฮู้เพิ่นว่าดอก
เดี๋ยวเท้า
ขุดอ้อมๆจะเห็นฮู้เสียแล้ว
จะขุดตามหูมันมันคือบ่เห็น
ทางนี้เด้ โง่มาทางเจ้าพี่ เห็นบ่ ป้ามันอยู่ในป่า
งูเสือ
ห่อนแฮะ ส่วนหลายกลับมาป่าแล้วบ่มีลม
บ่เห็น
อันนี้ก็แม่นป่าหน่อไม้ไหลทั้งเมิดเลยเนาะ อ้อมแอมแถวนี้ เลาะไปหาอยู่ทางในพอ แต่ตาเสียดายดิ นี่ได้ปลายหน่อไม้ไหลทางนอน้อย วาวก็อย่า ดอกคูณบ่เห็นหูมันนำกิน ลองขุดล้ำเพิ่นเห็นเลย ดอกคูณเห็นหูเสีย ขุดจิหล่อนี่ก็ขุดอยู่ใกล้ๆเตาถ่านเนาะ ออกมาแล้ว คือของมาหาดิตีนดีดเลย โอ้ยท้องห้องหิวเข่าเลย สิบ่ได้จิหล่อแล้วสิพากันเมื่อแล้วหิวเข่าแล้วบัดนี้
วีตัวไม่อ่ะของกุ้ง
เลาะหาอีก น้องสาวข่อยได้หลายกว่าข่อยอีก ข่อยหาก็ได้หาหกโต เนาะน้ำไม้เขากัน ซับเอาน้ำไม้สั่งไผ่กินอีกสองก้อนเนาะ ไปเบิ่งน้ำไม้ไหลในนี่ก่อน น้ำไม้ไหลกับมื้อนี้คือบ่เห็นมีผู้ใดมาหา เก็บใส่กระตานี่เด้อ ใส่เอื้อคือบ่เห็นจิหล่อแถวนี้ เข้ามาในเบื้องนี่แห้งบ่เห็นจิหล่อเลย มื้อนี้บ่ได้ออกไปหาปลานางเนาะมื้อนี้ มาหอดแต่เต้าถ่านมื้อนี้
ออกไปหาแล้วปะ
ออกไปหาเฮ็ดหยัง
อ้าวนี่ของตัวนี้แหละ
ออกมาหาแล้วเห็นหยังดอก
มันก็ดีแล้วนะ
เนาะสิขุดควายนี่ บ่ฮู้ว่าสิมีกิโลกิโลบ่หรือบ่สองควาย
โอ้ตัวใหญ่อะ
ดอกบ่เห็นนี่ อ่ะเอากล้องเอื้อไปพูดนะ ตั้งบ่เห็นเด้อ เห็นบ่
โอเค ออกไปต้มมัสลอยปลาบนมาใช่ปะ
มิจะตัดต้นมันถิ่มแล้วออกไปสิ
ตัดเอง
ฮะ
ตัดเอง มันเศร้าหมากไปสุด
เมิดเลยดิ
ว้าวไป ว่ามันก็เห็น
เห็นไหมจ๊ะ ตัดโต๊ะอัน เลยอันนั้นกกมันเห็นดิ อีหล่อตัวนี้เวียนไปเวียนมา มีฟ้าต้นไม้อยู่ ถึงเลย
มันบ่ถึง
จะเห็นว่าจีรอกันสิบอก นี่ นี่ นั่นแหละ เอากล้องเลยยับไป
อยากกินข้าวแห้งแล้วอย่างก็บอกห้อง
ถ้าสามกระตูดสี่กระตูด มันน้อย พอดีเป็นขาไก่
เห็ดปวกใช่ไหม เห็ดปวกใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมเธอ
พอดีแกงทางยอดเลยเลย
ค่ะฉันได้เห็ดปวก
ฮะ
เห็ดปวก
ตายบ่
ดอกหนึ่ง
โอ้
เอา
ให้เห็ดปวกบอกเดียวแล้วอ่ะ
หมูมันคือบ่เห็นแล้วมันคือปลาให้หมูคนเดียวอยู่คนเดียวโอ้
อ่อนเด้
จักมันแมนหรือบ่ได้
แม่นเลย
มันคือปลาให้หมูอยู่คนเดียวแหละทำไมมันไม่มาเป็นเพื่อนล่ะ
ไม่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 
เห็นเห็ดปวกมันสิเอาหอดเขา
กล้องก็ตั้งไว้อยู่นั่นคนก็อยู่ที่
เขาเขาเอาหอดที่รอโลก
เอากล้องเลยมาเลยเด้อสต็อปกล้องเลยเด้อ โอ้ย ยืนกล้องมาเลยสต็อปกล้อง สต็อปกล้องเลยนะ
เดี๋ยวลายปอจิรอนะ
บ่บ่บ่ จะคือบอลหลุดให้เรา
ไม่ได้ให้จะไปหาอีแม่
เรากับแม่จะให้เลิกก่อนให้เลิกตำรา
อีแม่ได้เลย
ไม่อย่างมาทางข้างบนนั่นแหละซับอันนั้นใหม่ตัวนั้นเลยจ้ะ สามสี่หน่อพนัง
ไม่ใส่
เรียบเลย ซับใกล้บ่ เชื่อเห็นจะสิได้ซับ
ตัวนี้เดี๋ยวจะ
แต่ละสิมาจากไหนล่ะบัดนี้
โอ้
เอา ออกไปนี่แหละไปหับแล้วแต่ บ่ไปหับแล้วเราสิเมื่อจังได โอ้ยยู
อันนี้ฮะ
อืม โอ้สีว่าหน่อสีใหญ่เนาะนี่ใหญ่นี่ พอดีเมื่อปอกก็มดแล้วอันนี้นะ แต่พอแล้วเขาจะบ่เอาเนาะ จึงจงไว้ฮะ เขาจึงจงไว้ให้เฮาอันนี้นะ นี่ควายจิรอนี่อาทิมใส่นั่น ต่อ พุทจิรอกัน เฮ็ดเวียกอยู่ใส่ของงานยาสูบ บ่
อือฮึ
เฮ็ดเวียกอยู่ใส่
ไม่ได้สุดแล้วเก่านะ
คือได้สมัครไว คือได้เข้าเวียกไว
ความหนักวะ
อืม ซักเราเป็นหยังค่ะ
รู้จักนะ
อืม
รู้จักหัดตีนหัว
หากระไดจิรอบ่ฮอดสิบโต สิพากันเมื่อแล้ว เบิ่งดอกคูณไปจากโตดอกคูณ ป้าดอกคูณได้ตัวใหญ่ๆข่อยคือได้ตัวน้อยซะ ดอกคูณได้เจ็ดแปดโตแม่นบ่ สามหกแปด ได้แปดโต
เอ๊ะ
นี่ไง ออกแพ้วมันบอก
เอาคู่มันแหละ
เด็ดจีดอกคือญาติมันเจ็บนี่
แต่มันเทป
<laughs> ผู้ย่างไปทางออกทาง
หอม ทำจ้ะ ไป
ขอบคุณ ป้าหนอนนี่ใหญ่แท้ เห็นนะ หน่อมึงใหญ่เนาะเท่าแขนเลย หาหน่อไม้เด้อล่ะ หน่อใหญ่จังเลย กูมีคนเข้ามาได้กี่คน เสียมบ่ลงแล้วหรอ นอนตัวนาคุดบ่ได้ซ้ำ เอามือทางยาวแบบนี้เลย เมื่อปอกอยู่เทียงเนาะ ตอนนี้ก็มายุมาญะอยู่อยู่กับตาเบืองนอนนี่ สองนอ ต้มจำแจ่วคือสีหวานจวยจวย ตอนนี้เฮาก็ออกมาแต่ป่าเลยเนาะ เฮากะสีนับเบิ่งจิหล่อว่าได้จากโตเนาะสองคนเอ้ยน้องไปขุดจิหล่อมื้อนี้ สิได้พอกินอยู่บ่หรือบ่เนาะ แกงหน่อไม้ก็เมื่อวานบ่ได้แกงเนาะวานนี้ปะนางเพิ่น
จ้าจ้า
ให้บ่ลินลูก
ตี
ปะนางเอาเมื่อแกงอยู่พุ่นเนาะ
หาหน่อไม้มันก่อนนะ
อานนท์บ่ลินหึ
มันจะหน่อใหญ่ๆเนาะ
โอ้ใหญ่แต่ในนี่นะใหญ่แต่สองยอด
งามเลย
เดือนน่ะก็น้อยๆนะ คนหิวข้าวมาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง
ไปแล้วของไอ้คุณนะ
โอ้ยว่าคุณบ่หักขาเลยนี่ สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาว สาวเอ็ด สาวเอ็ดโตสาวสองโต ได้สาวสอง สองคนเลยน้อง ดอกคูณดอกคูณได้สิบโตนับอยู่ในป่า ห้องข่อยได้สิบสอง พอดี ไอ้นั่งลงก็โหลนั่งลงก็โหล
Double,
พอดีสิแกงใส่หน่อไม้ตอนเที่ยงเนาะ
double,
อันนี้ก็จะจักโมงเลย
double, double,
อันนี้ก็ผักขะแยง
apple,
ผักขะแยงแล้วก็ยานางเนาะ
double,
หามาเลย
double,
หน่อไม้สองหน่อเนี่ยโอ้ย
E-red,
ใหญ่กว่าแค่นั้นนนอีก
E-red, E-red, E-red.
อ่ะบ่ลูกกินอะไรเด้อหมูเพนเด้อไม่ซื้อขวาให้กินบ่ อุ้ย ขี้ดื้อแท้ นั่งลงนั่งลงก่อน ไอ้นั่งเบิ้งนี่นั่งเบิ้งโดยเนาะวันนี้สะดวกกะสิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะกะสิปอกหน่อไม้ แกงกินตอนเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ เอฟ ซี สุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะโดยวันนี้สะดวกก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี ก็สิปอกหน่อไม้กินตอนเที่ยงแล้วก็สิไปหาเก็บยอดผักแถวนี้เนาะ ยอดผักแถวนี้ก็หลายหลายเนาะ แม่เฒ่าปลูกแล้วก็แม่สะดวงปลูกเนาะ ก็ปลูกกินนำกันเนาะพี่น้องเพิ่นไปปลูกแถวอัน เพื่อนแม่เฒ่าน้องลาตี้ก็มีเนาะแล้วก็ทางไหนก็มีเนาะ สองสามบ่อนบ่อนเพิ่นปลูกผักอันยำมังเออเนาะ ทางก็สิไปหาเก็บเอาดอกมันมาใส่แกงหน่อไม้ อันนี้ก็มีทั้งหน่อไม้ไร่แล้วก็หน่อไม้สังไพรเนาะ หน่อไม้สังไพรนี่แกงแซ่บแซ่บเนาะ หวานหวานเวลาเขาแกง โดย อย่าเห็ดเหียได้หน่อย